ข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำนักงานแรงงานจัง ลำดับที่สี่ สำนักงาน ลำดับที่แปด ทัณฑสถานบำบัดนิ ลำดับ
ดิษฐ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา อยู่ณที่นี้ ต่างมีจิตปลื้มปิติสมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปที่ทรงใช้แข่งขันในกีฬาแหลมทอง พระราชดำรัสเกี่ยวกับการช่างของไทย ความบริการหรือสิ่งของต่างๆที่มาจาก
เพื่อในการเช็คครับ เสร็จชิ้นงานก็ไปเก็บครับโดยใช้แขนกลเก็บ
อันนี้ เป็นพลาสติกเหรอหรือว่าเป็นโลหะ สว่านใช่ไหมสว่านใช่ครับ อันนี้เป็นชุดฝึกที่ที่มีอยู่ อันนี้คือดี ดีซีโดยตรง
มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สอง มีนาคม สองพันห้า